ฉัอไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเนี่ยตัวนี้อะไรก็เชื่อแต่อันนี้เป็นเชื่อเองให้ไปรู้สึกก่อนมืนกันแต่เชื่อแบบเชื่อรู้สึกว่าเชื่อเป็นห่วงเขาอ๋อตัวทีพี่เชื่อเป็นห่วงเขาครัพี่สแน่นอนแหละฉันยังจำได้ดีจะเอาให้เธอกลับมายังไงแล้วควรขอคำใบ้ที่พแ่อตามัณฑ์ทำอะไรขนาดนั้นเลยไอ้พรส่งมาไอ้แม่ไอ้พรมึงอย่าส่งอะไรไอ้เหี้ยกูดูไม่ได้เว้ย ยี่จีคอนอะไรวะพี่ลิงลินเกาไข่เด็ดวะแล้วมึงดูเกาดิเกาแบนเจตัวอยู่บ้านน้องตอยชี้ตุ๊กเลวิกตอรีเขาบอกชุบผ้าคาด้วยชุบผ้าคาด้วยเด็กกูไม่เหมือนกับคนอื่นไม่เหมือนยังไงหรอ เทลบอลวินกูชด้วยแม่เย็นกูชาก้้ดวยูไม่ได้ลงวัดตัวเองไี่เรื่องเดี๋ยวพี่เรื่องมาให้ป่าต้องต้องได้เขามากดรับบทการ้าไงน้องเรียกมาพี่แม่พี่อยู่การ่าเองไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศจะรู้อะไรวะแป๊บๆนะครับพี่จะจบแล้วครับจะจบแล้วครับขออีกสองนาทีครับพี่คนเกิดอินเดียน่ะเกิดน้องพี่คนเกิดอินเดียน่ะเกิดไม่ก็มีดนตรีโคตรฮาเลยรอกดพอพี่บุหรือกดต่อเลยอ่ะ กดกืบจุบบพี่เรานะทุเดี๋ยวมีเลนันโต้ต่อนะสี่ทุ่มตอนสุดท้ายโคตรละเอียตอนสุดท้ายโคตรกะอยากให้แบนไปมอาไ่วางเลทํไมอ่้คือเราดูเหมือนว่าวัหรออารมณ์แบบกงานวัดเลยอ่ะเนี่ยเออตัวนะครับว่าาไปโคตรดิ่งเนี่ยคือที่ผมเซไว้มันคือดูพันแปดสได้ครับมี่มู่มันอันเ่นี่ครับ คือที่ผมเซตไว้อ่ะคนดูสามารถดูได้ถึงพันแปดสิบไนะแบบภาพชัดละเอียดยิบเลยแต่ว่าข้อเสียคือนีโมมันอั้นแค่เท่านี้ครับผมลองแล้วครับมันมันอั้นแค่เท่านี้จริงๆผมปรับพันแปดสิบพีเลยครับคนดูสามารถดูภาพพันแปดสิบพีได้เลยแต่ว่านีโมมันอั้นครับใช่นีโม่ไม่ได้รองรับขนาดนั้นครับเอ่อตอนตอนที่ผมลองเทสที่ตอนนั้นลองสตรีมส่งแพลตฟอร์มจำได้ป่ะล่ะที่คนดูบอกเฮ้ยทำไมดูช่องทางนี้ทำไมมันชัดกังชัดกว่าด้วยใช่ครับนีโมมันอั้นแค่เท่านี้ครับมันมันมันชัดกว แบบชัดสัต์อะใช่ตอนน้ผมยิงสตรีมแบบ 4K ก็ทาก็ภาพก็ได้แค่720ครับมันดูได้เท่านี้ครับนีโม่มันอันใช่ครับแค่เท่านี้จริงๆแค่เนีวท่านี้จริงๆย้ายไม่ไม่ไม่ย้ายเพื่อนไม่ไม่เอาไม่เอาไอ้สัตว์ดีโม่ดูอยู่เพื่อนตอนนี้ก็ไม่รู้ไม่เอาดีกว่าเพื่อนอย่าย้ายเลยจริงอยู่ตรงนี้แหละดีแล้วเพื่อนจริงเรารักนีโม่ไงเราเกิดกับดีโม่เราก็อยู่กับนีโม่ไปจริงๆรักคนจีนนะจริงๆรักคนจีนนะ ถึงแม้ว่าคนจีนจะกินอะไรแปลกๆแต่ผมก็รักนะเต้นไงเฉยแต่เป็นท่าเอาอ่ะเดี๋ยวเราจะกินค้างคาวกันก็รักแลบบแรงๆแล้วก็คุยแรงๆแล้วก็สีบ่อยๆกอยากรู้ว่าคนพี่เปาอ่ะพี่เปาเขาไปเบี่ยงไปเบี่ยงมาเรื่อยๆเป็นพี่เปาเขาที่มีคนแกล้งเขาอะไรเหรอเออแบบถือป้องถือปืนด้วยของพี่เปาไอ้ะเออยังไม่ยิงด้วยดิประเด็นอ่ะไอ้เรือเปาอ่ะไอ้เรือเปาแน่ไอ้เด็กยี่เนี่ยกระเดาอ่ะ ไอพออะไรเย็ดแม่พอนเย็ดแม่ดีเดี๋ยวกูไม่เปิดไอเที้ยวออกสตรีมกูตายเงอคงเว้ยเชี่ยพวกเด็กเวนเงอคงเงอคงว่ยอะไรอ่ะผีวันวายกูฮาเลยส์โอ้ยเป็นเชียร์เองให้ไวรู้สึกก่อนแต่เชื่อแบบเชื่อรู้สึกวเชื่อเป็นห่วงเขาอ๋อตัวทีพี่ไม่นะเชื่อไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเนี่ยตัวนี้อะไรก็เชื่อแต่อันนี้เป็นเชียร์องให้ไวรู้สึกก่อน เชื่อแบบเชื่อรู้สึกว่าเชื่อเป็นห่วงเขาคืออ๋อต่อทีเชื่อเป็นห่วงเขาอะค่ะพี่สนี่แน่นอนแหละฉันยังจำได้ดีจะเอาให้เธอกลับมายังไงรบกวนขอคำใบ้ที่พอดีความจำไม่ดีช่วยจำเรื่องเราให้ดีและฉันต้องกลับไปใช้ชีวิตเหมือนตอนที่ยังไม่มีเธอมาให้กอดและเธอลาไม่บอกที่เนี้ยีสัตว์แต่พยานสรรหาตัดแบบนน้ล่าท้าผีได้หรอใช่คนนี้ล่าท้าหมอเออวันนี้โรงแรมยันนี่ไงเปิดฝาโลงอะไรพคนนี้ใช่ คุณดูนันนี่ควนขมุกอะไฟดูนีคขมุกแต่ว่าคนขมุกดูน่าหวะอั่าดอดูได้ปะดูได้เดี๋ยวส่งนิดเดียวนี่อนนี้เนี่ยอส่งได้ะคัดขมุกเอกเทศตันหาดโอ้โหหยแม่แต่นี้ฮาจริงไอ้คนี้กำลังมาแรงแต่ว่าแค่ขมุกแต่ทีอะไรทีไงที่อส่ง นม่จะตัดหาเนี่ยวันนี้ก็กำลังมาอะไตัหาทำตตามันทำเป็อะไรขนาดนี้อ้พรส่งมาเฮแม่ไอ้พรมึงอยส่งอะไรไอ้เฮียคุณดูไม่ได้นดเว้ยไี้จริงอะไรมันไม่อเปลี่ลิงเกาห้ะ แล้วมึงดูเกาดิเกาผิดที่ืด้ป่ะน้องมึงดูมึงเขี้ยนี่นะเรื่องไม่ขาดเลยเขี้ยเรื่องที่ทางก็เยอะไม่ได้ใส่เลยเขี้ยแล้วคนถ่ายก็ช่างถ่ายแน่เสื้อสถาบันจังไรสัตว์ก็ดูมันสัรหาตัดเก่งช่บหายเลยว่ะต้องยังไม่ได้หรอได้ัหมยัง

บอกให้เพียบพอนี่ไม่เคยได้อะไรดีๆหรอกเอาพี่ดูดิภูมิแพ้อากาศอนนี้ดูได้พอันนี้ดูได้นะอ่ะดูได้ฮูกูจะได้ดูเยด้ด้ยเอ้เม้อันนี้คือแบบเเลยไม่หแล้วอ่ะโอ้โหดแล้วเคเพอ ไอ้เจ้าตู้จำบบัมเดี๋ยวอ้วนจังวะผมไม่เเห็นหน้าตู้แบบชัดๆนะเนี่ยผมเข้าใจว่ามันผอมแบบเป็นผอมเด็กๆอ่ะตัวเล็กๆอ่ะไอ้สัตว์มันจำบ้ัมนี่ว่บอ้วนนี่ว่ะอ้วนจังวะไอ้เจ้าอ้วนเลยอ่ะแบบจับ้ัมอ่ะไอ้เี้ยตู้ที่เห็นหน้าหน้าแกล้งดิเว้ยเย้เก้ันหาว่ะ

ไอ้ก๊อมสบายตอนเ,เด็กๆนี่สภาพพี่เหี่ยวกันเดยนะทำไปเล่นไปนะฮ่าฮ่าไอ้สบายหนึ่งี่้ก๊อมสภาพก็เหี้ยวกันทำไปเล่นไปนะทำไปเล่นไปนะสภาพมันเหี้ยพอผมนะเออใส่เด็กๆใส่บ็อกเซอร์ตัวเด็กอยู่บ้านก,กันเนี่ยประจำเลยไอ้ก๊อมเนี่ยสภาพนี้เลย เนี่ยเตียงสีเหลืองวันนี้นี่คาบการมาเต็มไปหมดนะผมบอกให้เนี่ยเตียงเนี้ยยกเตียงออกไปทิ้งนี่มีกลิ่นมีเสียงหมาหอนแน้วบอกให้นะเตียงที่น่ะโอยหวนเตียงมันมน่ะฆาตรกรเลยละ่ะเตียงเหมือนฆาตรกรดีๆนั่นแหละเดี๋ยวอัดคลิปได้ทียต่อติในทิกตอกเดียววะรอเดี๋ยวผมอัดคลิปไปทิกตอกลงไปด่ามันดีกว่าวะ้วเปิดศึกอะแ้วเปิดศึกกันเลยอะเอ,อเดี๋ยวผมอัดคลิปลงไปด่าแม่ในทิกตอกอะ ไอตอเตะเดี๋ยวเราก่อนเดี๋ยวผมพาเพลงดีๆแบบจังหวะดีอะไรอัดด่าแม่งหน่อยดีกว่าสงครามมันนี่เลยสงครามโซเชียลแคมเลยเอออัดด่าแม่งเลยคนมันหยาบไปแล้วหรอเออเลี้ยงกูขอกูหอยเดี๋ยวพี่หนีดิพี่เออได้ได้แบบแบบนี้ไหมน้องตัวหอยนี่โซลิเทสได้เห็นได้ยัยพี่เห็นก็พี่ได้เหรอครับพี่คลิปไม่ได้หรอกคลิปอะไลฟ์ไรับลู้แปลกไม่ไหว I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me, you gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of I just wanna be the best at what I know.